นย์ ต้องมีศูนย์ตัวแรกอ่ะ
เก้าบ่ เก้าศูนย์
น่าจะเป็นเก้า
ตัวแรกศูนย์
น่าจะเป็นเก้า
รอลุ้นนะครับเลขธูปนะครับ
สู้กับที่ออกมาคือกัน โอ้คือที่บอกแม่น
คนนี้ล่ะ
ใครได้ยินอยู่ไหนพิมพ์เข้ามา
หลายหลาออกมาสิลูก
เก้าห้าศูนย์เบิ้งมันจะออกมาแบบนั้นล่ะมันมีห้าศูนย์ให้ไปแล้วงวดก่อนห้าศูนย์ งวดนี้ก็สิมีศูนย์ห้าห้าศูนย์อีก ไปไหน
อ่ะรอชมรอดูนะครับ
รอชมรอดูนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวลงพิมพ์กำลังสั่งพิมพ์อยู่
รอ เลข ธูปเดี๋ยวลงพิมพ์จะพิมพ์ให้นะครับ
ถ้ามาฟังพุทธสงฆ์นี่จะมีลงพิมพ์
ลงพิมพ์นี้ด้วย
ลองลองลงพิมพ์แบบ
ลงพิมพ์ตอนนี้ไม่มีคนถือกล้องให้เลยครับเดี๋ยว
เจ็ดแปดห้ามีบ่ครับลอตเตอรี่
เลขล่างศูนย์เก้า ศูนย์ห้า
เออ
แปดห้านะครับ
เลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์ เลขบนเจ็ดแปดเก้า
เก้าห้าแล้ว เก้าห้าเราบอกเลขถูก
ว่า
อย่าบอกว่าศูนย์ในเลขไทยในลูกตัวที่สามอ่ะ
ตัวที่สาม
ล่างให้ห้าศูนย์
ให้ไปแล้วงวดก่อน
เจ็ดแปดห้ามีบ่ครับลอตเตอรี่
เลขล่างศูนย์เก้า
คุณทิพวรรณได้ยินบอกว่าเจ็ดแปดเก้า
เออ
เลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์ปูจิเทียบออก
เลขบนเจ็ดแปดเก้า
แค่เพิ่นกับมาออกไปเขามาออกไป ถ้าปูมาคือเขาเสียงดัง
อีลาหน่อยคือเป็นตาหักแถบบอกเลขนี่ล่ะ
ดึงลอตเตอรี่ให้แม่
เลขออกตัวไหนล่ะ
เอาหาเก้าเอาหาเก้า
หาเลขเก้า เก้ากับหยังเนาะ
เราหามาแล้วเด้อแม่นี่ว่าศูนย์เด้อ เราหาศูนย์เด้อ
เจ็ดแปดห้ามีบ่ครับลอตเตอรี่
ออกตัวไหนลูก ฮะ
เลขออกตัวไหน
ฮะ
หานะ
นี่หยังคะ
เก้าหาอันนะ
ตัวไหนลูก
เก้าหา
อ่ะเป่าอีกขึ้นนึง ตัวไหนคะ เร็วตัวไหนลูก
ไปแล้ว
รุ่นเลขของแม่น้ำนี้กัน
อ่าลุ้นตัวที่สามให้หน่อยปัจจัย ขอให้เป็นศูนย์
ตัวที่สาม
หนักเลยนะนี่
อ๋อมันรูปทูบสิแตกก้างแล้วบ่น่ะ
สุดแตกแล้วบ่
เตะแม่เลยล่ะ
สองตัวแรกตัวไหนสองตัวแรก
เก้าห้า
เก้าห้าเนาะ
ลุ้นตัวที่สาม
แม่นั่นนี่อยากให้เป็น
โอ้แต่แต่แต่
แม่นั่นนี่อยากให้เป็นเก้าห้าศูนย์เนาะ
ใช่ใช่
แม่นี่ว่าจะเป็นศูนย์
แม่
เพราะว่าหายไปแล้วศูนย์หางวดแรก ตอนจุดแค่แรกหายไปแล้วศูนย์ห้าหกศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าก็ตัวเดียวกัน
หกศูนย์ห้านะตัวเจะของงวดที่แล้วอยู่ที่เศร้าอยู่
หกศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าบ่ครับ
ใช่
รอรอ
หายไปแล้ว
จุดก่อนให้ไปแล้วหกศูนย์ห้า
อ๋อ
วันนี้เก้าศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์ตัวเดียวกัน
ครับ
แม่ตอนนี้มาศูนย์มาหาศูนย์ศูนย์หาล่าง
บ่มีครับผมตุ่นคนมีคนนั่งครับมีแต่ตุ่นคนเห็นคนมาครับ
ใส่คน
บอกทำไมคนเราเห็นคนตุ่นคน
องค์ปูอยู่ต้นคูณ
องค์ปูอยู่บนต้นคูณ
มีคนนั่งหรือเปล่าไม่มีนะครับเนี่ย
องค์ปูนั่ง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 อยู่นั่นละองค์ปูนั่งอยู่นั่น
เห็นอยู่หมองไหนครับ
แม่น้ำนี้ใครเป็นศูนย์คือศูนย์
ศูนย์บ่แม่นบ่จะบอกแม่นแท้
ยังมึง
โอ้ยแม่นบ่
ตาสิตะเกียคือก่อนจุดก่อนจุดผมบอกว่าเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าเนาะเก้าศูนย์ห้าเนาะ
ก็ศูนย์กับหกว่ะ
บ่ศูนย์กับหกเปอร์เซ็นต์
ศูนย์กับหก
แนมนี่ก็เป็นศูนย์แหละครับผมแต่ว่าผมแนมขึ้นจะว่าหกคือว่าแล้วมีหาง
เดี๋ยวขอซุ่มที่ต้นคนนี้นิดนึงก่อนต้นมาเห็น
เห็นคน
เห็นคนอยู่ใต้ต้นคูณบ่ครับ
ต้นคูณนั่นแหละ
ต้นคูณ
เลย
มีคนนั่ง
มีคนนั่งอยู่ไส
เห็นคือเป็นบุญเลยนั่งอยู่นั่นเลยนั่งกรรมฐานที่ต้นคูณน่ะ
มีคนนั่งอยู่บนต้นคูณบ่ครับ
จันคนมาคุณคุณคุณจันคนมาเห็นคนนั่งอยู่ต้นคูณคนน่ะ
อยู่ไส
แต่ที่พูดยากันแล้ว
แม่นอยู่ต้นคูณ
บ่
มีใครไปนั่งแล้วเหรอ
ผมมีเรื่องแต่คนเห็น
คนเห็นบ่คนเห็นคนอยู่ในเงาคูณบ่
คุณน่ะต้นคูณ
บนต้นคูณ
ต้นคูณกี่เสียงนะนับดูนะเอาน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเสียงนั่น
เจ็ดเสียน
รถมือนั่นได้หกศูนย์ห้าหกห้ากับเก้าห้า
คนนั่งบนต้นคูณ
เก้าห้าห้านะครับเลขทูปน่าจะเป็นเก้าห้าห้าหกหกหรือห้า
แปดสองนะครับ
เก้าห้าหก
ตัวเดียวกันเพราะว่าจุดได้เมื่อนั้นหกหกศูนย์
เก้าห้าหก
ฮะ
เก้าห้าหก
ไม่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 ใช่ศูนย์เนาะ
ไม่ใช่ศูนย์เนาะ
เก้าห้า
เก้าห้าหกเนาะ
ตัวเดียวกันที่เรา
ตัวเดียวกันที่เราดันยอดไลค์ให้แอด
ศูนย์กับมัน
ถึงร้อยหน่อยเด้อท่านผู้ชมได้แปดสิบท่านแล้วที่กดไลค์ให้แอด
อ่ะ
อืม
สรุปเลขทูปเป็นตัวไหนครับ
สรุปเลขทูบหน่อยเร็วเลขทูบจะเป็นเลขอะไรครับ
กดไลค์ให้แอดหน่อยเด้ออ่าไม่ไม่เอ่อเห็นเห็นได้แท้แล้วครับ คุณประวัติแปดสองเนี่ยเห็นแน่นอน
ย้ายเมื่อวุ้
ขออีกท่านเออพอจะถึงรอยหน่อยอืม
แม่นำนี่บอกว่าสิให้ตัวเดียวเน้นเน้น
แปดเหลืออีกสองท่าน
เน้นเน้นๆเนาะ
ครับ
ห้าหายแปดห้าห้าแปดเลขบนเจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
อ่ะเดี๋ยวลงพิมพ์ให้พิมพ์ก่อนประเทศนี้
เลขเจ็ดแปดห้า
เม็ดเดียวนะ
เม็ดเดียวเจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
ร้อยเก้าท่านขอบคุณครับผม
เลขทูป
เลขทูป
เลขทูปเก้า ห้าหก
สองห้าหก
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอรอแคป
ให้เจ็ดแปดห้า
แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวลงพิมพ์ตอนนี้พิมพ์ว่าท่านแล้วอยู่
เจ็ดแปดห้าเม็ดเดียว
คุณรัตดาวันสวัสดีครับ
อ๋อ
เจ็ดแปดห้าเป็นบน
ครับ
เป็นบน
ศูนย์ห้าห้าศูนย์เป็นล่าง
ศูนย์ห้าห้าศูนย์เป็นล่าง
เลขมีบนกับล่าง
ครับ
เลขบ้านเด้ออย่าลืมเลขบ้านน้ำเด้อเลขบ้านบอกไว้แล้ว
อืม
เลขบ้านตัวไหน
แปดสองที่บอกไว้แล้ว
อ๋อนี่นี่
เลขเม็ดเดียวคือเจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้าเขียนเลยเนาะ
บ้านเลข
เจ็ดแปดห้า
เลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์
เลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์
เจ็ดแปดห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
แค่นั้น
ให้แค่นี้บ่ครับ
ใช่
อืม
แล้วแอดไม่ได้มาถ่ายเนาะ
เจ็ดแปดห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เอาพิมพ์หน่อยครับ
บนกับล่างบนสามตัวเจ็ดแปดห้าล่างศูนย์ห้าเบิ่งปูปูเงินกระดาษให้แม่แล้ว
ปูยื่นกระดาษให้แล้ว
กระดาษ
เอากระดาษมาโอ้ปูยื่นกระดาษแล้วเอาเบิ้งเบิ้งครับ เป็นตัวใด
เจ็ดแปดห้าสีแดงเลยบนปูบอกล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์มีแค่นั้น
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เจ็ดแปดห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เพิ่นให้แค่นี้บ่ครับ
แค่นี้
ให้แค่นี้
อืมเอาโชว์กระดาษเบิ้งบัดเทื่อนี้บ่โชว์กระดาษน้ำมือเบิ้งครับ
เดี๋ยวนี้ปูนั่งอยู่พุ่น
โอ้นั่งขึ้นแล้วเนี่ยเพิ่นเอาเพิ่นเอาเพิ่นเอากระดาษมาใส่มือให้ล่ะ
ล่างแค่น้อยเดียวเพิ่นไปแล้วอยู่ขึ้นต้นคูณ
โอ้
นั่งอยู่น่ะ
นั่งทั้งต้นคูณเลย
เขียนกระดาษให้แล้วชุดขาวมีหนวดมีหนวดนางคัตมาอยู่หมองที่ป้ายดูน่ะ
พิมพ์แล้วครับ
เพิ่นให้เอาศูนย์ห้าห้า
เลขทูปก็พิมพ์แล้ว
อืม
เพิ่นเขียนให้แล้วเขียนใส่มือแม่น้ำนี้แล้วแดงจริงๆเลย
ครับ
เจ็ดแปดห้าเพิ่นให้ไว้ทั้งหมดซื้อแล้วเพิ่นให้ไว้ทั้งหมดซื้อแล้วเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดห้าบนศูนย์ห้าล่างศูนย์ห้าล่างให้ซ้ำนั่น
แปดห้า
เพิ่นดีใจหลายลูกหลานมารับให้เพิ่นเพิ่นถูกใจหลาย
เก้า
ทุกคนอยู่ในนี้สิพากันถือเลขเบิดวัน
อื
เราจะได้จัดใหญ่เลย
ม
จัดใหญ่อลังการเลยบ่ได้รับก่อนทำนี่ได้บัดนี้
โอ้งวดหน้าสิจัดใหญ่เลยบ่ครับ
แม่นสิเป็นรางวัลที่หนึ่งพุ่นละเจ็ดแปดห้าเลขสามตัวเลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์กูบอกแบบนั้นกูนั่งอยู่นั่นใส่ชุดขาวใส่จงกับเบนสีขาวเห็นเบิดทุกคนเลยนะ
ใส่
กูเรียนมาเหมือน
โอ้นั่งทั้งต้นคูณพุ่นบ่อยู่เทิงปลายที่อยู่ใต้ปลายครับ
อยู่เทิงป้าย
เทิงปลายเลย อ๋อ
ทุกคนมาไทยเรา
มา มาก่อนหมู่เลย
ผู้ที่ให้ติดต่อกันสิบงวด
มาก่อนหมู่เลย
สิบงวดเลยเหรอ
งวดนี้งวดที่สาม
วันนี้งวดที่สาม
ผู้ที่ให้เลขสาม
สามงวดซ้อนแล้วบ่ครับนี่
งวดแรกศูนย์เก้าเก้าศูนย์งวดสองเจ็ดเก้างวดนี้เจ็ดแปดห้าศูนย์ห้าล่าง
ย้ำนะครับย้ำเจ็ดแปดห้าบนห้าล่าง
นี่แค่นั้นแหละแค่นั้น
ผลเลขทูปเก้าห้าหก
เลขมัน
ระวังระวังเลย
เดี๋ยวโชว์สักหน่อยเขียนแล้วกินแล้ว
โชว์ใส่ตักเลย
เอานี่บอก
ออกอยู่นะ
มันได้ออกอยู่บ่นี่
บอกก็ปูอยู่ปู
โอ้
โอ้บอกกับปูนั่งบอกกับปูอยู่บ่ครับโอ้นั่งบอกกับปู
รักษาพาเขาบอกว่าปูรักษาเพราะว่าเขาติดซื้อก็ปูได้
โอ้ครับ
ปูบอกว่ามันเป็นเรื่องรอเด็กมันเป็นเรื่องรอเด็ก
ครับ
ปูบอกว่าปูมีตัวตนที่ดีเป็นเรื่องจริงว่ามันเรื่องรอเด็กปูพยายามให้ลูกตลอดให้ทุกวันติดต่อกันมาปูให้ตลอดปูให้ตลอดเลยให้เม็ดเดียวมาตลอดเลยปูบอก
ครับ
พยายามให้ตลอดแต่ปีกายนี่มันเป็นปีที่ปูให้ยากยากเลยให้ปั๊บมันจอกน้ำก้นแต่ปีนี้ให้มันจะจอกตามปูให้เลย
ครับ
ปูบอกปีนี้คือสิซอยลูกซอยหลานปีนี้ปูสิซอยลูกซอยหลานทุกคนทุกคน
ครับ
คุณจันมองเห็นอยู่คนคนสองคนมัน
เอาเอา
เพิ่นเห็นคนอยู่สองคนบ่
มีองค์ปูองค์หนึ่งแล้วก็มีคนรับใส่ปูองค์หนึ่งคือเป็นคนใส่ของปูเป็นคนดูแลยามปูก็อยู่
อืม
มีคนหนึ่งมีองค์หนึ่งองค์พญาเฒ่าองค์หนึ่งอยู่นั้น
ครับ โอ้อยู่ทึ่งต้นคูนนี่บ่
เพิ่นก็นั่งอยู่ต้นคูนองค์หนึ่งแล้วก็อยู่ใต้มาอีกเพิ่นอยู่นั่นเพิ่นดูแลดูแลปู
นั่งอยู่ตรงงามๆมันบ่ครับ
ใช่ดูแลปูใหญ่อยู่นั่น
เห็นแต่แปดสองนะอยู่นะ
อันนี้บ่แม่นเรื่องล้อเล่นเด้ไผประมาทบ่ได้เด้
ครับ
ดูบ่ได้เพราะมันเป็นเรื่องจริงปูเขียนมาให้แล้วปูเขียนมาให้อีกแล้วปูย่านลูกหลานจำบ่ได้
อ๋อครับฮะเขียนมาแล้วรับมาแล้ว
เจ็ดแปดห้า
อืม
คือเก่าเลขสมัยโบราณเลยเป็นเลขสมัยเขียนตัวคือโบราณเลยเจ็ดแปดห้าเลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์มีสำนันปูบอกว่าบ่เปลี่ยนแปลงเด้อ
แล้วมาบอกเลขหลายตัว
หนึ่งหาเปลี่ยนแปลงเด้อเจ็ดแปดห้ากับศูนย์ห้าห้าศูนย์เด้อ
อืม
ถ้าลอตเตอรี่มีน่ะไปเอาปูบอกว่าลอตเตอรี่มีให้เอาเป็นเลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เลขล่าง
มีเท่าไหร่เหมาเบิดเด้อศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นเพิ่นว่า
ปูพันไปเดี๋ยวนี้ปูพันไป
โอ้ยับเข้ามานี่
ปูพันไปเด้อปูยังอยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าว
มันบ่เป็นเรื่องรอดอีกนี้
ว่าแม่เขาด่าหรอ
มันเขาด่าหรอบางกล่อง
ดูอะไรดูแต่หลังคน
ปูบ่ทันไปปูยังอยู่หนักอยู่นะสาธุปูเอ้ยถ้าเป็นในความฝันที่ปูบอกเมื่อคืนไว้ให้ลูกหลาน
ไม่ใช่เพิ่นว่าตัวไหนบอกว่าหนึ่งเพิ่นบอกตัวไหน
โอ้โห
เจ็ดแปดห้า
กลางยังหูพอดี
ศูนย์ห้าศูนย์
เออบนที่ปูบอกกับศูนย์หาหา
ผมบ่ดียายหูบ่ดีบ่ฟัง
จะให้เอาตามตัวนี้ปูเอ้ยให้ลูกหลาน
เมาเบิดแล้วบ่ครับ
มาทำบุญใหญ่กว่านี้อีก
บ่เดี๋ยวให้เพิ่นเอาให้เบิดก่อน เอาให้เบิดเด้อ
อยากได้อีกอย่างอ่ะมาเอาแม่น้ำนี้เอาแม่น้ำนี้จัดให้ทุกอย่างขอให้คนถูกทุกผู้ทุกคนนับกันเลยปูเอ้ย
สาธุสาธุ
วันนี้ปูว่าปูสิไปแล้วเด้อ
ปูสิไปแล้วบ่ครับ
จ้าก็คือว่าให้มาแล้วนะปูให้มาแล้วปูฝากเฮามาแล้วปูบอกว่าให้บอก เอฟ ซี ทุกคน ตามนั่นละบ่ต้องเปลี่ยนแปลงเด้อห้ามเปลี่ยนแปลงเด้อเจ็ดแปดห้ากับศูนย์ห้าห้าศูนย์บนกับล่าง เอาซ้ำนั่น
ก็ให้เปลี่ยนอยู่ปู
บอบอปูให้เอาซ้ำนั่น
เจ็ดแปดห้ากับศูนย์ห้าห้าศูนย์
แม่นมื้อคืนปูก็มาเข้าฝันลูกแล้ว ว่าให้เอาตัวนี้งวดนี้มีแปดห้าห้าแปดฟันไปเลย กับศูนย์ห้าห้าศูนย์
อืม
เจ็ดแปดห้าเลขสามตัวน่ะเจ็ดแปดห้าใครที่ตัดซื้อก็ตัดแต่ปูให้เจ็ดแปดห้าสามตัวเลขล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์ยี่สำนั่นปูคือให้เขาเป็นสะพานบุญปูบอกว่าให้ให้ซอยทุกผู้ทุกคนให้เพื่อนมีโชคมีลาภนำกันทุกผู้ทุกคนปูก็คือให้สำนั่นละวันนี้ปูก็สิได้เวลาไปพักผ่อนแล้ว
เอาปูสิไปพักผ่อนแล้วบ่เนาะครับ
ตายเตี้ยงนะ
เอาไทยบอกว่าบอกกูเนี่ยไปมวยไทยเออจะไปออก
ปูแม่ปูดิ
อ่ะ โชว์
ไทยไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ปูบอกว่าไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ไปไทยร้อยเปอร์เซ็นต์รัฐบาลไทยร้อยเปอร์เซ็นต์โชว์ก่อน
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่บ่ตัวนี้บ่
ตัวนี้ละ
โอ้
พิมพ์แล้วเรียบร้อย
พิมพ์เรียบร้อยกระบะเชงเลยนี่
สามตัวอันนี้ล่างคน
ครับ
ปูบอกแล้วบอกอีกปูบอกแล้วบอกอีกเลยอ่ะ
มาทางนี้นะครับผมอ่านี่ครับ
เลขธูป
แม่น้ำ
ทันเนาะนะครับท่านผู้ชมก็
อ่ะเดี๋ยวก็
ยังสงสัย
แป๊บนึง
ตอนนี้คือปูไปแล้วเขาสิแจ้งสว่างออกเลยเขาเขาเขาแจ้งสว่างปุ๊บเลย
เลขทูป เก้าห้าหก
เดี๋ยวหมุนดีๆเออนั่น
เอาวางไว้กัน
นี่มันเคลื่อนเคลื่อนนี่อันนั้นมันเคลื่อนนี่นะเอา
ตัดมุนเลย
เอาพี่น้อง
ชัดเจนครับแคบครับท่านผู้ชม
แคบเลย
ขนาดอยู่ในต้นอันนี้ยังเก็บมาที่เอาเนี่ย
ครับ
กว่ามาเบิ่งสองเก็บเถลือตอนนั้น
เจ็ดเทเลอร์เลย
เจ็ดแปดห้า เลขทูปก็
อย่าบัง
เก้าห้าหก
อ่าโอเค
แต่แอด
เลขทูปเก้าห้า
เบา ที่ไม่เห็น
ตัวที่
ยังสงสัยสงสัยว่า
ใส่ว่ามีคนอยู่ทั้งนั้นบ่ผมยังสงสัยว่าคนอยู่นี่
เพิ่นเห็นมาเซ้าอยู่นี่
ฮะ
เพิ่นเห็นมาเซ้าอยู่คุณจันทร์นี่
คุณจันนี่เห็นบ่เศร้าเลยบ่
คนนั่งอยู่นั่นแม่นั่นน่ะ
นั่งอยู่ต้น
ขององค์พานาคานาคีนั่นน่ะ
อ๋อต้องงามมันบ่ครับ
ล่าอยู่นั่นล่าแล้วอยู่นั่นองค์ขาว
นั่งอยู่
นั่งอยู่
ๆมันเห็นแบบเขาเห็นบ่
ตรงกลางต้นเลยบ่
นี่นั่งอยู่ต้น
มีบริวารคนอยู่นั่น
เอาใครเห็นอะไรพิมพ์บอกด้วยนะครับ
นั่งอยู่สองคน
นั่งอยู่สองคนโตดโหมดอยู่เลยบ่
ให้มางวดนี้นะครับ
อ๋อ
บนให้มาที่
สองคนโตดโหมดเลย
สองคนกดหมดเลย
ครับ
เลขนั้นเหรอพ่อหันนะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันครับคน
เอาเบิ่งกันนำกันเบิ่งนำกันเนาะ
ผู้เขามาที่หลังเนาะ
ที่หนึ่ง
แม่น้ำนีนะครับ
เป็น
บวงสรวงแก้บนนะครับปู่นาคาย่านาคี
ก็มาทางเนาะ
เลขทูปที่จุดได้เก้าห้าหกส่วนเลขที่ปู่เขียนให้เจ็ดแปดห้าบนล่างศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียวอีหลีเนาะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เป็นแขนเลย
ผู้ใดโทรมาเนาะ
ใส่ครับเอาแม่น้ำนี่หันมาพี่เนี่ย
อ่ะหันมา
เออเออเออ
เพิ่นเบิ่งคักๆอีกจักรอบเบิ่ง
นี่แหละเนาะครับ
อ่ะมา
อืมเอา
เออ
เออ นี่ถือให้เบิ่นเบิ่งคักๆเบิ่งก่อนน่ะเอาลงต่ำๆอีกหน่อยนึงมั้งพี่ เออเนี่ย
กล้องสามตัวทางนี้
กล้องอยู่ทั้งพี่อ่านั่นละนี่ละชัดเจนเนาะ
เก้าห้าหก
อืม
งวดนี้เขาจะ
อ่ะไปแล้ว
นะ
อย่าสาย
อืม
เอาตรงๆอ่าเนี่ยครับ
อืม
เลขทูปจุดได้เก้าห้าหกส่วนเลขปู่เขียนให้เจ็ดแปดห้าล่างศูนย์ห้านะครับคุณจะมาถึงครับ
เพิ่งจะมาถึงครับอ่ะโอเคเนาะอืมครับผม
โอ้ยสามพันเนาะนะครับกดติดตาม
ไม่ได้เลขยังที่ไหน
อ่ะเพิ่นบอกว่า อันนั้นอยู่เทิงต้นคูนเพิ่นบอกเห็นคน อยู่ต้นงาม
บ่มีคนกับคนเดียว
ให้ละคนอยู่ใส่ใส่แม่น้ำนี่เขาไปสี่เบิ่งเพิ่นอยู่หม่องไหน หืม
เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
เออเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่ไสไห
มีคนนั่งก็ว่า
นั่งอยู่หันบ่
ไหนแอดมินก็บ่เห็นนะ
ไหบนไหนครับ โอ้เพิ่นนั่งอยู่เทิงๆน่ะ โอ้ อ๋อ ชุดขาว องค์ปูแนมเห็นนั่งอยู่เทิงเทิง
มีคนรับชมไลฟ์สดอยู่บอกว่าเห็นมีคนนั่งอยู่บนต้นคูณ แต่แอดไทย
แต่แอดบ่เห็น นะครับฮะเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับรวยๆเฮงๆปังๆ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกบุญพระคุณท่านโอยอเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจขอน้อม กายวาจาจิตขอพนมมาลิสองมาลามาลาย ข้าวัดสักการะวันทนัง องค์เจ้าผู้เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนะโมผู้ยิ่งใหญ่
โอ้เป็นไปหมวกคนที่ทีวีเลย
คงยิ่งไกล พยุนถึง
โอ้
สา วังชาติน้อมสดุดี พระเมตตาทรงประทานสอนแก่ขจรคุณธรรมบารมี ปัตตภีนั้นเตือนจดจำพระสัทธรรมสั่งศาสดา ตั้งพระทัยรักษาศาสนา มีศรัทธามั่นคงบนพระคุณบริสุทธิ์ทรงสิ้นเลือกสายหลีกหนีไกลหนทางสู่อบาย องค์เจ้าผู้ศรีสุโธยอมแห่งลานำเวลาคำสอนความพยายาม เพื่อโลกาที่มันเรียบสอง ฟังคำร้องไพเราะสานธรรม สาธุสาธุขอบูชาสาธุพวงมาลาทรงพิมพ์ไว้ที่ควรประดิษฐ์ถวายพระพุทธชัยพวกเราประเดิมรู้กายที่ที่
ตอนนี้แอดอยู่บุรีรัมย์เด้อ
พระเดชคุณพระจันทร์ สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
บ้านแคน ตำบลลาดยาง อำเภอพุทธไธสงเนาะ ลาดยาง บ้านแคน
ครับวัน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 ให้ถึงวัน อาจารย์วันละวันละสามตัวตรงนั่นแหละ
แชร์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 แล้ว
แม่น้ำนี้แม่นี้สวย